กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่สู่เกมที่มีชื่อว่า UnderWorld Office นะผมกับบทที่ สอง แต่ว่าเป็น part สองจุดห้า นะครับผมสำหรับใครที่งงว่า part สองจุดห้า นั้นคืออะไรนะครับผม part สองจุดห้า นั้นก็คือ part เก็บตกจากบทที่ สอง นั่นแหละครับผมอ่าเริ่มงงกันใช่ไหมถ้าใครที่งงนะครับผมผมจะพูดให้ง่ายๆก็คือในในไทม์ไลน์หลักที่ผมเล่นผมเลือกเจอคิตตี้ใช่ไหมแต่ part สองจุดห้า นี้ผมจะเลือกไม่เจอคิตตี้นั่นแหละครับผมแล้วเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่สำหรับใครที่กำลังดูเนื้อเรื่องหลักอยู่และบังเอิญมาเจอ part สองจุดห้า นี้นะครับผมถ้าคุณไม่สงสัยว่าถ้าไม่เจอคิตตี้จะเป็นยังไง คุณก็สามารถกดข้ามไปที่ part สามได้เลยนะครับผมถ้าเข้าใจตรงกันแล้วเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มได้เลยครับ อาปากครับ <gasps> อย่าเพิ่งกลัวไปฟังก่อนว่าเสียงมาจากไหน อีกฝั่งหนึ่งของประตู ฉันคิดว่าเสียงมาจากประตูนะ ฉันเปิดประตูเลยดีไหม นายอยากเจอคิตตี้ไหมฉันควรจะ ลุคคิดว่าคิตตี้เกลียดลุคจริงๆหรอ ฉันก็บอกไม่ได้หรอกนะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิตตี้จะไม่เกลียดฉัน ถ้าคิตตี้เป็น monster ที่มีความโกรธแค้นอยู่จริงๆล่ะ อาจมีบางอย่างร้ายแรงเกิดขึ้นกับลุค ลุคตกใจ <gasps> อะอะไรนะ อย่างเช่นลุคอาจถูก monster ตัวนั้นกลืนกินไปและถูกขโมยความทรงจำไป จะจริงเหรอ เฮเดนแค่บอกว่ามันอาจจะอันตรายแบบนั้นก็ได้ เพราะงั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดประตูนั่นก็ได้นะ และก็แค่ลบล้างความฝันนี้ไปซะเพื่อให้คิตตี้ไปสู่สุคตินั่นอาจจะปลอดภัยมากกว่างั้นเราควรจะแต่ว่า เออยูจีอะไรเอ่ย แต่ถ้าคิตตี้ไม่ได้โกรธแค้นอะไรแต่แค่มาเยี่ยมลุคเฉยๆล่ะ ถ้าเราลบล้างความฝันนี้มนุษย์ก็จะไม่ได้พบกับคิตตี้อีกเลยนะลุคจุดจุดฉฉันทำยังไงดีอ่ะเยอะยูจีน หือฉันเหรอ ฉันเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ นายจะทำยังไงอ่ะ อย่าฉันจะรู้สิ่งที่นายไม่รู้ได้ยังไงอ่ะขขอร้องละ ยูจีนจุดจุด ฉันรู้สึกได้ถึงอารมณ์ต่างๆของลุคผ่านทางความฝันนี้ อยากจะยื้อฟางเส้นสุดท้ายเอาไว้ ฉันคิดว่าโอเคเราจะเลือกไม่เจอคิตตี้นะฮะพร้อมเริ่มได้ควรระวังไว้ดีกว่าเผื่อคิตตี้อาจจะเป็นอันตรายคุณเลือกไม่เจอคิตตี้ ฉันอยากให้คิตตี้ลืมฉันและไปสู่สุคติ คิตตี้เป็นแมวที่ดีฉันเลยไม่อยากให้เขาทำอะไรไม่ดีเพราะฉัน ฉันอยากออกไปปล่อยฉันออกไปทีโอเคถ้าลูกต้องการแบบนั้น ความฝันให้ค่อยจางหายไป โห มาแล้วครับผม นะนายกำจัดแมวตัวนั้นออกไปแล้วเหรอ แมวตัวนั้นเหรอเขาก็ แมว <laughs> คุณถูกแมวตัวหนึ่งที่สวมหมวกของเฮเดนกระโจนเข้าใส่อ้า นาย นาย คิตตี้ปล่อยเขาไปสักครั้งเถอะนะ โอเค คิตตี้เดี๋ยวก่อน คิตตี้ไม่น่ารักนะ คิตตี้ไม่น่ารักถ้านายทำตัวแบบนี้ แมแมวพูดได้เหรอ โอ้ เขารู้สึกแย่มากฉันเลยให้เขายืมหมวกที่ทำให้เขาพูดกับมนุษย์ได้ ฉันไม่ชอบนายเลย เจ้าแมวแย่ ทำไมนายทำแบบนั้นน่ะ ถ้าทำไมเขาพูดแบบนั้นล่ะ แมวมักจะเรียนรู้ภาษามนุษย์ แต่ฉันคิดว่าคิตตี้ยังเด็กเกินไปที่จะรวบรวมคำพูดนะ ฉันเกือบจะทำได้แล้ว แล้วนายก็เข้ามา ตอนนี้ทุกอย่างพังหมดเลย คิตตี้แย่ จากที่ฉันได้บอกนะ ฉันคิดว่าเขากำลังพูดในสิ่งที่ลุคพูดกับเขามาก่อน นายบอกได้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะใช่ไหมลุคอยากเจอคิตตี้เหมือนกัน คิตตี้ก็เลยอยากเจอลุคเหมือนกันใช่ไหมคะคงงั้นน่ะ ทำไมนายทำแบบนั้นล่ะ ฉันพยายามมากเลยนะ ทำไม นี่นายกำลังถามฉันเหรอว่าทำไมฉันถึงทำลายความฝันของนายน่ะ นายทำให้ลุคกลัว อะไรนะ นะนายทำให้ความฝันของลุคดำมืด ยูจีน ฉันบอกแล้วไงว่าคิตตี้ไม่รู้ นายข่วนประตูและทำเสียงดังน่ากลัวทั้งหมดเลย มันคือความเข้าใจผิดน่ะ น่ะ นั่นก็เพราะว่าลุคไม่ยอมเปิดประตูให้ไงล่ะ คิตตี้อย่าเข้ามานะ ลุคไม่งั้นคิตตี้จะเศร้ามากๆเลยนะ เปิดเถอะอะอะไรนะ ก็คือนายกำลังจะบอกว่าคิตตี้เศร้าเพราะว่าลุคไม่ยอมเปิดประตูใช่ไหม ใช่ถูกต้อง เฮเดนสามารถแปลได้โดยไม่ต้องใช้หมวกนั่น และลุคกลัวมากเลยแล้วก็ร้องไห้ และนายก็ยังทำต่อไปอีก ฉันคิดว่าลุคอาจตกอยู่ในอันตราย ฉฉันไม่ผิดนะ อย่าทะเลาะกันนะ นายอยู่ข้างใครกันแน่เนี่ย ฉันเกลียดนาย ฉฉันพยายามแล้ว และเขาก็บอกว่ามันเป็นความผิดของฉัน โอ้ยหยุดนะ นายทั้งคู่เลยอ่ะ ไม่ ไม่ ยูจีไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นนะ แต่คิตตี้อยากเจอลุคเขาอยู่ไหนอ่ะ มันแย่มาก ลุคจะร้องไห้แน่ถ้าเขาไม่มีคิตตี้ ฉันรู้ว่านายเศร้า แต่นายยังคงทำแบบนั้นต่อไป คิตตี้แย่เหรอคิตตี้ตกใจ คิตตี้ไม่ใช่แมวแย่อ้า <laughs> กระโดดเข้าใส่เลยว่ะ โอ้ยปปล่อยนะ โอ้ย เมียว อ่า คิตตี้ไม่ใช่แมวแย่นะ คิตตี้เป็นแมวที่ดีที่สุดเลย นาย นายแย่มาก นายอย่าทำแบบนั้นนะ จะ ฉันลุกเลือกแบบนั้นนะ ไม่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  ละแล้วฉันไม่ได้พูดว่าลุกเกลียดนาย คิตตี้จุดจุด ไม่ ลุคชอบคิตตี้ที่สุดเลย อูร้องไห้ คิตตี้ก็ชอบลุคเหมือนกัน คิตตี้จะอยู่กับลุคตลอดไป คิตตี้วิ่งออกนอกหน้าต่างไป เฮ้ หยุดนะ เอาหมวกของเฮเดนคืนมานะ คงไม่คืนแล้วสินะ น่ะ นายไม่ต้องไล่ตามเอาคืนมาเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเฮเดนค่อยหาทางไปเอามาละกัน เอาละ ฮะ เฮ้ย ละลุกจะโอเคไหมอ่ะ อืม ตอนนี้เขาหลับได้แล้ว เขาจะไม่ฝันร้ายอีก ลุกก็ยังคิดว่าคิตตี้โทษเขาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ โอ้ ฉันควรบอกความจริงกับลุกใช่ไหม นายจะบอกสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆให้ลุกฟังใช่ไหม มะ ไม่ควรบอกเหรอ อืม หนึ่ง สอง สาม นายกำลังทำอะไรอ่ะ โอ้ เฮเดนกำลังนับว่าลุกจะต่อยยูจีนกี่ครั้ง <laughs> ต่อยยูจีนเลยเหรอ ยูจีนจุดจุด เขาจะเชื่อยูจีนหรือเปล่า โดยปกติแล้วคนเราจะลืมความฝันเมื่อตื่นขึ้นมานะ น่ะ นี่นายกำลังจะบอกว่าลุกลืมความฝันทั้งหมดเหมือนเดิมเหรอ ถูกต้อง งั้น ฉันยิ่งต้องคุยเรื่องคิตตี้และฟื้นความทรงจำของเขา ยูจีน นายกล้าหาญมาก แล้วถ้ายูจีนบอกลุก แต่ลุกก็ยังจำไม่ได้ล่ะ หึม เขาอาจจะสงสัยว่านายบ้าไปแล้วเหรอ หรืออะไรสักอย่างก็ได้นะ ฉ-ฉันไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นน่ะ ฮ่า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  ยูจีนนี่ทึ่งจริงๆเลย นายจะไม่คิดไปไกลแบบนั้นได้ยังไงกันเนี่ย ฉันจะพยายามให้มากขึ้น ฮ่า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  ต่อไปนี้เฮเดนจะเป็นคนสอนนายเอง เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้คอยสังเกตลุกและดูว่าเขาจดจำความฝันของเขาเองได้ไหม นายไม่จำเป็นต้องเข้าไปพูดกับเขาทันทีนะ อย่า อย่างนั้นเหรอ คือเขาคงรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมอีก ถ้านายไปบอกเขาทันที ว่านายพยายามแล้วและมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด พยายามคุยเรื่องทั่วไปก่อน และค่อยๆพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างระมัดระวัง เฮเดนมักจะทำแบบนั้นแหละ ตกลง เอาล่ะ ขอบคุณนะยูจีน ตอนนี้งานเลิกเร็ว แล้วก็ ตอนนี้ฉันได้เพื่อนแมวที่น่ารักมาตัวหนึ่งแล้ว ทำได้ดีมาก ค่ะ ขอบคุณนะ ไปเล่นกันก่อนกลับดีกว่า มีสถานที่หนึ่งที่เฮเดนอยากไปกับยูจีน คุณตามหลังเฮเดนไป โอเคครับผม ก็ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะ ผมก็จะเหมือนเดิมกับบทที่สองที่ผมเล่นแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างฮะ สำหรับการไม่เลือกคิตตี้ เนื้อเรื่องก็ดูแบบตลกดีนะ แต่ก็รู้สึกว่าเสียใจนะครับผมที่ไม่ได้เลือกเจอคิตตี้ ผมชอบฉากที่เลือกคิตตี้มากกว่า โอเคครับผมไว้มาต่อกันใหม่ใน part สามจุดห้า นะครับผม สำหรับเข้าข้างชอนหรือลินดานะฮะ บ๊ายบาย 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 บายครับผม